สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญเสมาฟ้าประทานร้อยปีนะครับของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ เหรียญนี้รายการนี้รุ่นนี้นะครับวัดจัดสร้างเองนะครับวัดห้วยด้วนจัดสร้างเอง นะครับเหรียญสวยงามนะครับต่อไปผมคิดว่าน่าจะเป็นเหรียญหลักของหลวงพ่อพัฒน์ นะครับถ้าใครได้ดูคลิปนะครับ หลวงพ่อพัฒน์เนี่ยท่านจะเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์นะเป็นพระที่อุตสาหะพยายามท่าน นะนอกจากมีวิชาอาคมแล้วก็จะมีเรื่องของ เอ่อแผนความรู้เรื่องของยาแผนโบราณเพราะว่าคุณพ่อท่านเป็นหมอยานะครับ หมอยาแผนโบราณ นะครับ วัตถุมงคลท่านก็ประสบความสำเร็จนะครับใช้แล้วประสบความสำเร็จอย่างดีนะครับ ป้องกันภัยให้โชคลาภนะครับท่านเป็นศิษย์ของหลวงพ่อเดิมนะเคยเข้าไป กราบให้หลวงพ่อเดิมเป่าศีรษะแล้วก็ ขอคาถาหลวงพ่อเดิมท่านก็สอนพระคาถา นะครับมกุฎพระเจ้านะครับ นะครับ มกุฎพระเจ้าที่สมัย รัชกาลที่ห้าก่อนจะเสด็จประพาสนะครับประพาส ยุโรปท่านก็ นะครับไปกราบ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง นะครับท่านก็ให้คาถาคาถา มกุฎพระเจ้ามาซึ่งเอาไปปราบม้าพยศนะฮะจริงๆคาถามกุฎพระเจ้าเนี่ยใช้ได้หลายทางมากนะครับแล้วแต่จะอธิษฐาน นะครับ ก็ว่าด้วย อิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนาเมอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอินะครับผม ความศักดิ์สิทธิ์จะมีหรือไม่มีก็ขึ้นกับตัวเองนะครับขึ้นกับจิตผู้ภาวนานะครับผม เหรียญนี้เป็นเหรียญกระไหล กระไหลเงินโบราณลงยา นะครับลงยาจีวรสวยนะครับ สวยงดงาม ผมว่ารุ่นนี้ แกะ หน้าตาได้เหมือนหลวงพ่อพัดมากนะครับแล้วก็ไซส์ขนาดกำลังดี ไม่เล็กเกินไป นะครับผม แล้วก็ไม่ใหญ่เกินไป กำลังเลี่ยมห้อยนะครับ เป็น เสมานะครับฟอร์มเดียวกับของ เหรียญนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ ที่แพงๆนะครับเหรียญหลายสิบล้านนะครับแล้วก็ เป็นหนึ่งใน เหรียญเบญจภาคี นะครับออกแบบคล้ายๆกันนะฮะ ทางซ้ายก็เขียนพระราช มงคลนะครับพระราชมงคลวัชราจารย์นะครับหลวงพ่อพัดและเจ้าคุณพัดนั่นเอง นะครับ แล้วก็ ก็เขียนชื่อวัดไว้ เขียนทับยานางท่านก่อนครับปุญญากาโมแล้วก็วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ นี่ครับเขียนสวยสดงดงามข้างหลังนะครับจะเป็นบอกนะครับ รุ่นนี้เล่นง่ายนะฮะรอยี่สิบเจ็ด ก็คือรุ่นรายการที่ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ มีนัมเบอร์บอก นะครับ นี่ชมชัดๆนี่เป็นหน้าขอบเหรียญ ชมขอบเหรียญชัดๆเลยนะครับ ดูกันหลายๆมุม ข้างหลังเป็นพัทยศนะครับ พัทยศท่านเจ้าคุณ แล้วก็เป็น เลเซอร์ พัทยศ แล้วก็หมายเลขแล้วก็มี อักษรจีนนะฮะ ขีดเข้าไปอีก โอเคนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปดหรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่ง นะครับแล้วท่านจะไม่พลาดนะครับทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ